วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณลานด้านหน้าสนามช้างอารีนา ตำบลอีสาน อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
พระบารมียิ่งใหญ่ มิ่งขวัญของปวงชาวไทย พระทรงเป็นร่มโพร่มใส
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นายภูสิทธิ์เล็กอุดากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมลงนามถวายพระพร รวมทั้งคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ เจ้าหน้าที่ส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์จัดนิทรรศการการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
การประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณลานพิธีด้านหน้าสนามช้างอารีนาตำบลอีสาน อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์
ทุกประชาหล่อรวมหัวใจและชีวาแด่พระราชาขอภักดีสืบไป
ในนามข้าราชการและประสบนิกรชาวไทย ทั้งที่มาชุมนุมพร้อมกันณจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาพร้อมกันถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท จะประพฤติปฏิบัติตน จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดี เป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน และเป็นพลังของแผ่นดิน
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ